Scenario ที่ 11 ธนวัฒน์หวังสมบูรณ์สิริ 630 2094 Extern PM ได้รับมอบหมายให้ทำแผลผู้ป่วยหลังผ่าตัด sigmoidectomy Dent 1บอกว่าน้องต้องทำแผลทุกวันเช็ดด้วยเบตาดีนและปิดก๊อซ วันต่อมา Dent 2บอกให้ทำแผลวันเว้นวันเช็ดด้วย normal saline แล้วปิดด้วย Tegaderm with pad อีก 2 วันต่อมา Dent 3มาเปิดแผลพบว่าแผลบวมแดงแล้วก็ได้ตัดไหมมีแบบแผลเจอหนอง แล้วก็เช็ดด้วยเบตาดีนทุก 8 ชั่วโมงครับ วันต่อมาแผลยังไม่ดีขึ้นจึงให้ทำแผลด้วย normal saline with hydrogen peroxide วันละ 4 รอบ Extern PM รู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็เลยไปคุยกับ Dent 4นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแล post operative wound management นะครับของจาก FAMED ออสเตรเลียนะครับ ก็คือให้ใช้ เทคนิค aseptic not touch ในการเปลี่ยนแผลหรือว่า dressing นะครับ แล้วก็ 48 ชั่วโมงเนี่ยก็คือแบบจะไม่ให้ยุ่งกับแผลยังไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ แล้วก็แนะนำผู้ป่วยให้ อาบน้ำหลังจากผ่าไปได้ 48 ชั่วโมงนะครับ ข้อ 1 ให้หา evidence เพื่อสนับสนุนหรือว่าต่อต้านเกี่ยวกับที่กล่าวมานะครับ อันนี้จะเป็น randomized control นะครับ เกี่ยวกับ การ จะอาบน้ำหรือไม่อาบน้ำในแผล clean con หรือว่าแผล clean นะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือจะแบ่งกลุ่มผู้ป่วย ที่ ผ่านการผ่าตัดไทรอยด์ ตัด lung หรือว่า inguinal hernia หรือว่าแบบ หน้านะครับ แบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกกลุ่มที่แบบหลังจากผ่าตัดไป 48 ชั่วโมงเนี่ยโดนน้ำได้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะ ไม่แบบ keep dry ก็คือได้ออกมาเป็นกลุ่มละ 222 คนนะครับ คือจะมี 4 คนจากกลุ่มที่ผลก็คือจะมี 4 คน จากกลุ่ม ที่แบบโดนน้ำหลังผ่าไป เนี่ยที่จะเป็น surgical site infection ส่วน ของกลุ่มที่แบบ non shower หรือกลุ่มที่ไม่แบบไม่โดนน้ำเลย keep dry ติดแบบ SSI 6 คนก็คือผลก็คือ conclusion ก็ เนี่ยก็คือการอาบน้ำหลังจากผ่าตัดไป 48 ชั่วโมงเนี่ย ก็คือไม่ได้ increase rate ของ surgical site infection อันที่ 2 การใช้น้ำก๊อกเปรียบเทียบกับ normal saline ในการทำความสะอาดแผลเนี่ย อันนี้เป็น literature review นะครับ ก็คือ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบ ผลก็คือดูมาจาก five แบบ randomized control trial นะครับ ก็คือเขาบอกว่าน้ำก๊อกเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ cost effective นะครับ ข้อ 2 ถ้าท่านเป็น super chief จะทำอย่างไร ก็คือจะใช้ aseptic non touch นะครับ ทุกรอบของการเปลี่ยน dressing ก็คือจะไม่เป็นโดนอะไรแผลมากครับ ก็คือแบบจะเลี่ยงๆ แล้วก็หลังผ่าตัด 48 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ต้องไปทำอะไรครับ ก็คือยังไม่ต้องไปแบบ clean หรือว่าไปเปลี่ยนแผลอะไร หรือว่าถ้าแบบก่อนก็คือแบบตามสถานการณ์ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะหลีกเลี่ยงการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เพราะว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะเป็น cytotoxic แล้วก็สามารถแบบทำลาย granulation tissue ได้ แล้วก็คือถ้าจะใช้ก็คือใช้เมื่อแผลแบบมีหนอง เมื่อจำเป็นจะใช้ประมาณวันละแบบสักรอบหนึ่งไม่เกินนั้น แล้วก็จะใช้ระยะสั้น 2-3 วันเท่านั้นครับ การทำแผลที่ผ่านมาเหมาะสมหรือไม่ก็ตามดังกล่าวเกี่ยวกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยก็คือตามที่กล่าวไป ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือการเช็ดเบตาดีนทุกวันเนี่ยก็คือจะไม่มีหลักฐานว่าลด surgical site infection แล้วก็การเปลี่ยนแผลทุกวันเนี่ยแบบบ่อยๆ ถี่ๆ ก็อาจจะ delay wound healing ได้ การใช้เบตาดีนทุกวันก็คือเขาก็บอกว่าอาจจะยังไม่มีแบบ มันไม่ได้ลด surgical site infection ก็คืออาจจะใช้คลอเฮกซิดีนเนี่ยอาจจะได้ผลที่ดีกว่านะครับ แล้วก็แพ็คหนองอย่างถี่เนี่ยก็คือแบบไม่ควรแบบไปยุ่งกับแผลบ่อยมากครับ แล้วก็ข้อ 4 โควิด-19 และการฉีดวัคซีนเนี่ยมีผลต่อ wound dressing และ wound healing ไหม อันนี้ของอันนี้เขาจะเป็น systematic review นะครับ รีวิวแบบ 5 article มาเขาก็จะบอกรวมๆโดยกันว่ารวมๆกันว่าเนี่ยผลออกมาเนี่ยคือโควิด-19 ให้ผลเชิงดีในการแบบเน้นในการติดต่อสื่อสารเนี่ยหรือว่าการจัดการได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็แบบสามารถมอนิเตอร์แบบการทำแผลอะไรได้ครับ Telemedicine เนี่ยก็จะช่วยในการมอนิเตอร์คนไข้ที่แบบกลับไปบ้านได้ อันนี้คือเขาก็จะแบบออกโทนแนว positive บอกว่าเออโควิด-19 นี่มีผลดีต่อ wound dressing ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นของ survey นะครับ เป็น survey เกี่ยวกับ survey มา 18 คนเกี่ยวกับคนที่แบบดูแลเรื่องการทำแผล เขาบอกว่าเป็น specialist เกี่ยวกับการทำแผล เขาก็จะบอกว่าเออ ก็บอกผลประมาณเหมือนอันที่แล้วว่าการมีโควิด-19 เนี่ยทำให้มี telemedicine tele แบบสามารถติดตามแบบคนไข้ที่กลับไปดูแลแผลที่บ้านได้มอนิเตอร์ว่าเออมันมี complication อะไรหรือเปล่า แล้วก็ส่วน challenging ก็คือแบบหรือว่าจะเป็นผลเสีย ก็คือคนไข้เนี่ยอาจจะดูแลแผล self management เนี่ยที่บ้านได้อย่างไม่เหมาะสม หรือว่าอาจจะ detect แบบพวก complication เนี่ยไม่ได้ เราอาจจะแบบดูผลผ่านทางแบบผลออนไลน์อาจจะไม่ได้ การนัดผู้ป่วยมาที่ทำแผลที่โรงพยาบาลทุกวัน คนไข้ก็อาจจะแบบ compliance แย่ เพราะว่าคนไข้กลัวโควิด-19 ก็เลยอาจจะรอ follow up ไม่มาทำแผลหรือว่ามาทำแผลแบบไม่มา usual ตามนัดนะครับ แล้วก็ข้อ 5 role ของโปรไบโอติกใน wound healing นะครับ อันนี้ก็จะเป็น systematic review ครับ เขาก็จะไปดูมาทั้งหมด 7 study แล้วก็มี 348 กลุ่มตัวอย่าง ก็จะมี 4 study ที่ให้ผลค่อนข้างเป็นไปทางบวก แล้วก็ทาง อาจจะทาง neutral นะครับ แค่เพียง 4 study ครับ ก็เขาก็แบบบอกว่าไปเจอมาผลมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เขาบอกว่าแบบ no marked increase in wound healing time แต่ก็คือไม่มี adverse effect นะครับ เกี่ยวกับ wound healing